วันนี้ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ติดตามสถานการณ์น้ำของเขื่อนวชิราลงกรณ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากปรากฏการณ์เอลนีโญครอบคลุมประเทศไทย ทำให้ปีนี้ปริมาณน้ำกักเก็บในเขื่อนทั่วประเทศน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ยังเพียงพอต่อความต้องการน้ำในช่วงของหน้าแล้งสำหรับเขื่อนวชิราลงกรณ ปัจจุบันมีปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร น้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมาณ สองพัน ล้านลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถบริหารจัดการส่งน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่กลอง และพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดราชบุรี จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสาคร และจังหวัดสุพรรณบุรี ด้านการผลิตกระแสไฟฟ้า ปัจจุบันการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าจากน้ำในเขื่อนวชิราลงกรณ์ได้เฉลี่ยปีละ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง